สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็น E.P. ที่2แต่ว่าเป็นคืนแรกนะครับของเกม Five Nights at Freddy's ครับเป็นเกมที่เราจะต้องไปดูแลร้านพิซซ่าน่ากลัวน่ากลัวนี้นะครับนอกจากดูแลร้านแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวไม่ให้โดนทำร้ายจากหุ่นยนต์ซึ่งจะมาเดินเพ่นพ่านแล้วก็มาทำร้ายเราตอนกลางคืนครับ เรามีเวลาเที่ยงคืนถึง6โมงเช้าครับที่จะต้องอยู่รอดปลอดภัยคลิปนี้ลุงหนูจะแก้ตัวครับเพราะว่าคลิปที่แล้วพลาดแพ้ครับก็มาติดตามกันครับก่อนที่จะเริ่มฝาก u ับ c r i b e ฝากแนะนำช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับลุย อาละมีอย่าลืมใส่หูฟังนะครับมีคอมเมนต์มาบอกลุงหนูว่าจริงๆไม่ใช่แค่สามีหุ่น3มตัวแต่ว่ามีหุ่น4ตัวอ๋อหุ่น3ตัวอยู่ Hello. Hello. แคม1งเอตรงมุมขวาสังเกตนะครับ uh, แล้วก็ผมหนึ่งซีนี่ครับ เห็นไหม 1C มีหนึ่งตัวครับตรงดูขอสารภาพครับลุงหนูขี้โกงทีหนึ่งซื้อไอเทมที่ทำให้คืนผ่านเร็วขึ้นแล้วก็เห็นไหมครับจะมีแผนที่บอกว่าคุณอยู่ตรงไหน3ตัวอยู่ที่ 1A แล้วก็1ตัวอยู่ที่ 1C นะครับ ตอนนี้ตีนหนึ่งแล้วโอเวลาผ่านไปเร็วจริงๆส่วนแบตเตอรี่เราก็จะไม่มีวันหมดครับลูกหนูกลัวหรือเปล่าอย่างนี้ <c oughs> ครับนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วสิคืนแรกผ่านสบายนิ่มๆเลยนะครับแบตเตอรี่ไม่มีหมดก็อันนี้เราก็สวิตช์กล้องไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัว แต่ก็น่ากลัวจะโดนหลอกไหมเพราะเราไม่เห็นว่าว่าว่่าหนึงซีอยู่ตรงไหนเอาเอาเฮ้ยสองตัวนี่เห็นไหมครับตัวหนึ่งมาที่1ีแล้วโอ้ยอย่างงี้ง่ายแล้วนะครับเนี่ยผ่านง่าย เสร็จลุงหนูละคืนแรกผ่านง่ายๆอยู่หนึ่งบีจริงไหมน่ะอยู่จริงๆฮัลโหลชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรฮห้ดลหนึ่งซีแต่ไม่เห็นเขาอ่ะเขาอยู่ตรงไหนโอ้ผ่านไปเลยมากครับซีสามแล้ว ซื้ออุปกรณ์เสริมนี่มนดีจริงๆนะอ่ามาที่กองห้าแล้วเนี่ยเดินมาแล้วคััอ่ากองปิดอีกตัางหากร้องดมดมดมเดมอีกแล้วร้องดิมเดมอีกแล้วโอ้ก็ก็ยังต้องระวังเหมือนกันนะ สีเดิมๆๆเนี่ยสีสามแล้วเขายังกลัวอยู่เนาะอย่บอกว่ามาอยู่ตรงนี้นะทั้งๆที่เขายังอยู่ที่กล้องห้ากับกล้องหนึ่งซีเห็นไหมอยู่ไหมแต่กล้องหนึ่งซีมองไม่เห็นนะเราเลื่อนไม่ได้โอ้โหเฮ้ย <Shall> มาเล็วเลยตรงนี้ีสี่แล้ว right. เราปิดประตูนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะเรามีพลังปิดไว้ก่อนจะดีแล้วที่เราปิดไว้นี่ไงเห็นไหมมายืนมองเราอยู่ที่ สีห้าแล้วโอ้สบายคืนแรกผ่านง่ายๆเลยนะครับพอเราปิดไปแล้วมาไม่ได้ล้อเฮ้อแต่ก็เพื่อความให้ประมาทขอดูสิยืนกันอยู่ตรงนี้ไหมเฮ้ยอย่าบอกว่ามาอีกฝั่งนะเปิดไฟไว้ก่อน แบบไม่มีหมดเปิดไฟได้ตลอด <c oughs> หรือว่าเอ้คือแรกผ่านแล้วผ่านแบบที่โกงนะครับเอ๊อ6โมงช้าแล้วคืน2ต่อเลยเหรอ,อต่อครับเพราะคืนแรกเราง่ายต่อคืนสองเลยเอาเรามาดูกันกี่ตัวครับเหมือนเดิม ามตัวแต่กล้องหนึ่งซเนี่ยกล้องเนี้ยเสียก็ยังไม่มีอะไรยังอยู่การครบสามตัว ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับน่าจะผ่านง่ายๆหรือว่าเพราะว่าพอลุงหนูขี้โกงซื้ออุปกรณ์เสริมแล้วมันจะผ่านง่ายมันจะง่ายขนาดนี้เชียวน่ะมาละมาหนึ่งบีละนะอันโดฮันโดยิ้มหวานเชียว ยห่นหวาย่งเชียนะอย่างนี้ก็ไม่มีความตื่นเต้นน่ากลัวนะครับเพราะว่าแบบลุงหนูไม่มีทางหมดใช่ไหมก็เลยหมดความสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูนครับว่าหลังจากลุงหนูซื้ออุปกรณ์เสริมแล้วเกมน,นี้มันจะหมดความสนุกไหมครับอันนี้ก็โอ้หมากันเต็มเลยคันนี้ มากันสามตัวเลยห้องหนึ่งเอเหลือตัวเดียวหนึ่งบียังยิ้มหวานอยู่ตรงนั้นกล้องห้ามองไม่เห็นกล้องห้าเสียกล้องหนึ่งซีก็เสียกล้องหนึ่งบีมากันคู่หนึ่งเลยมาอยู่กันสองตัวห้องนี้แล้วเพิ่งตีสองเองเอ๊ะทำไมวันนี้นานนะอ,อ้าวเฮ้ย มาเร็วนี่ปิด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 กันปิดประตูกันปิดประตูกันเพิ่งตีสามเองเพื่อปิดแล้วเห็นไหมนี่มาอยู่ตรงอ้าวไฟปิดด้วยดีนะโอ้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  โอ้น่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวเหมือนกันรออยู่ตรงนี้แหละพอเราปิดประตูมาเลยมาดำดำดำแล้วเนี่ยมาดำดำดำทำไมอ่ะดำดำดำทำไมเราต้องเปิดไฟไว้เพราะแบบเราไม่มีทั้งหมดเปิดไฟไว้เปิดไฟไว้เปิดไฟไม่ให้มา ดำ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 จะมีจําสแกม้ีสีแล้วเปิดด้วยกันถ้าเปิดไฟเขาเขาไม่กล้ามาเราอย่าเปิดดูกล้องเลยเดี๋ยวพลาดมาเฮลโหลเราคืนนี่สองไม่ผ่านเลย ลุงหนูขี้โกงเห็นไหมครับแบตไม่หมดเปิดไฟไปตลอดเฮ้ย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 เ้ยมายัางไงเนี่ยจะจะเข้ามาได้ไหมอะ่ไปยืนอ้าปากทำไมเนี่ยเขาเข้าไม่ได้ใช่ไหมปิดไฟ โอ้ยดีนะเรามีไฟไม่จำกัดหยุดก,ก่อนโอ้ยดูกล้องหน่อยสิอยู่ทรงไหนกันฮ่าลุงหนูคิ้โกงไงมีอุปกรณ์โอเคคืนที่สามไว้ก่อนไหมครับ ออกจากเกมไหมไม่มีออกจากเกมมีออกจากเกมไหมก็ปิดไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อใหม่ครับก็สำหรับ EP ที่2นี้ลุงหนูผ่านมาได้2คืนแล้วครับสำเร็จโดยการขี้โกงซื้ออุปกรณ์เสริมแบตบไม่หมด แล้วก็มีแผนที่ที่เห็นตัวหุ่นยนต์ว่าอยู่ตรงไหนในแผนที่ของเรานะครับก็ติดตามกันคืนที่3ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบครับแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นของลุงหนูด้วยครับอยากให้ลุงหนูเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะครับช่วงนี้ขอเป็นเกมที่หลอนๆน่ากลัวน่ากลัวดักดากอนนะครับบน iOS หรือว่าบน Mac ขอ,ขอเป็นบน iOS ก่อนครับบน iPhone หรือ iPad นะครับก็พบกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ